ครับโอ้ยโอ้วันนี้จะมาเล่นthapster 2ครับจะมาเล่นเกมเลยจะมาเล่นแทงซอฟซิครับ โอ้ โอ้ เล่นเลยนะครับ
อยากวอนให้เธอกลับมา ให้เป็นเหมือนดังสัญญา ว่าจะไม่
ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
หวังลา แต่แล้วก็มาทิ้ง
พี่โทรศัพท์ใช้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช้ได้แบตหมด
บัตรหมดจ้ะ
ขอใช้ เอ้ยขอเล่นหน่อยเดี๋ยว
มันไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว
แล้วพี่
คุณร้อนเหรอ
โอ้ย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 เจ็บ
งั้นของหนูขอดิงั้นหนูขอ
หูเขาว่ากันดั้มมันจะเละหมดแล้วดูพี่ก้าวดิ
ไม่ให้ เลิกเล่นดิเฮ้ยพี่เก้า อันนั้นอย่าประกอบ ไม่
ยังใหม่อยู่เลย 2,870 เยนโอ้โห 80 เยนใช่ไหมโอ้โหข้างในของเก็บไม่เล่นแล้ว
พี่ก้าวเก็บเดี๋ยวนี้ อันนั้นแม่บอกให้ประกอบ
โยครับ
เก็บไม่ได้
อย่าเล่น
เอากำเถอะ
ปิดไม่ได้ทำไงดี
โอ้ยแย่แล้วกล่องปิดไม่ได้เพราะพี่ก้าว
พยายามปิดซะ ทำไมเราต้องมาเล่นเพลงนี้ด้วยครับเนี่ย
แล้วพี่จะเล่นเพลงนี้ทำไมล่ะ
ไม่รู้สิแต่อยู่ดีก็มาเล่น
พี่ครับ ขอถามหน่อยครับ เกมนี้มันยากยังไงเหรอครับ ถามหน่อยครับ เกมนี้มันยากยังไงเหรอครับ
ยากกันตรงนี้ผมจะเอาคุณออกไปจากที่นี่ไงครับ
โอ้ยเจ็บเจ็บ ไหนพี่บอกว่าจะให้หนูเล่นนะ กลับบ้าน
เราไปให้เล่นแบบนึง
คุณดูพี่ก้าววางกล่องกันดั้มเองดิวางก็ไม่ถูก ถูกไม่หาเรา
พี่
ถูกว่า
พี่เร็วมากเลยนะ พี่อะเร็วเร็ว <laughs> ถามหน่อยครับ เกมนี้มันยากยังไงเนี่ยครับ รู้แหละ มันยากเพราะกดนี่เองนะครับท่านผู้ชม ทำไมเราต้องมาเล่นเกมนี้ด้วยเนี่ย เป็นไงครับผมได้เยอะมากเลย
คนเล่นผมครับผมเจ้าของ channel เล่นอยู่
<laughs> นั่นก็คือพี่แท้ๆเลย
ไม่ใช่พี่แท้
พี่ปลอม ที่มาจากโลกอนาคต
No.
คิดว่าผมเก่งไหมล่ะครับ
พี่พุทธถ่ายคลิปอยู่
ถ้าเกิดผมเกมนี้ผมกะจะลงนะแต่คลิปหายฮะเลยไม่ได้ลง
คลิปก็คลิปหาย เกมนี้มันยากยังไงเนาะเพราะมันเร็วนะครับเราจะปรับความเร็วความช้าได้นะใช่ปะล่ะ
ปรับความเร็วได้ แต่ผมเล่นช้าๆไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ
คุณกดคำว่า easy hard normal อะไรพวกนี้ฮะ เวนอมก็มาเยือนฮะ
<laughs> เขาไม่เห็นเวนอมหรอกพี่
เฮ้ยใครเอามาตั้งอย่างนี้เนี่ยแม็ก
อะไร ก็หนูเห็นเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใครตั้งอ่ะ
แล้วหนูก็เห็นมันล้มแล้วหนูก็เลยตั้งใหม่
ใครตด พูด
หนูได้กลิ่นน่ะ
กินมาจะเล็ก
อะไรหนูได้กลิ่นมาจากทางนี้พี่ยา แล้วหนูจะได้กลิ่นยังไงล่ะ
ไอคนที่เล่นเกมรีวิวตอนนี้ตดแตกนะฮะ
แต่ไม่ได้ขี้นะ
แล้วพี่ก้าวไทยแลนด์เขาก็ไปเล่นคอมกัน
เขาเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิครับ Happy Wheel
พี่ก้าวเล่นคอม
ฮะ
Happy Wheel มั้ง
เหลือตั้ง38 38 นาที
เสร็จสักที
เมื่อเช้าเล่นไปยังไม่ถึง30เลย
ยังไม่ทันถึงชั่วโมงหนึ่งสินะ
เพิ่งเล่นไปแค่22เอง
หนูยังไม่ถึงนาทีเลยด้วยซ้ำไม่ถึงวิเลยด้วยซ้ำอ่ะ เจ็บจัง
อีก30กว่านาทีเลิกนะจ๊ะ
พี่ทับหนูทำไม พี่พุทธหนูขาแตกแล้วเนี่ย ตะคริวกินแล้ว ไหนบอกจะให้หนูเล่นไง เป็นไงครับพี่ทรยศ <laughs> พี่ทรยศอย่างนี้หาไม่ได้แล้วนะฮะ
อืม
ยกเว้นพี่เขาคนเดียว
อืมอืม
ลดน้ำหนักเท่าไหร่ลองมาชั่งดู
อ๋อเฮารู้อยู่แล้วเฮานับ85
9ใช่ไหม
ของผมอะเท่าไหร่รู้เปล่า
เท่าไหร่ฮะ
6 เสีย
ฮะ
6 เสีย
แสดงว่าเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่
โอ้ย
ใครสั่งใครสอนมันแบบนี้
แปลกยังไงแปลกยังไงแปลกตรงไหนฉันไม่เหมือนใคร จะทำไม จะทำไม จะให้ฉันเหมือนใครที่ไหน ถ้าเธอเข้าใจก็ดีนะ ถ้าไม่เข้าใจก็โอนนะฉันไม่ได้ถ้าฉันไม่ได้โอเค อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาฉันอยากรู้ว่าฉันแรงเท่าไรอย่าเข้ามาได้อย่าเข้ามาได้อยากสบายดูไหมถ้าเธออยากโดนก็ดีนะ จะลองมาโดนกันหน่อยมาแล้วเธอจะร้องออกมาว่าอาอิชิเตรุ
โอเค
ตำราทุกวิชาใช้ตาจ้องตาแล้วเปิดหัวใจ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาชายอยากรู้ฉันแรงเท่าไรอย่าเข้ามาได้อย่าเข้ามาได้อยากฟ้า
โห เฮ้ยยอมแพ้
สวัสดีครับผมไม่กับแคปเตอร์นั้นนี่ก็อยู่เป็นเด็กไฟในไอพีซีเอโอครับ